ดมไปหรอ <laughs> ดมแขกเตะ
ท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเจอกับผมก่อนนะครับผมต้อมคนทำมาหากินนะครับ นี่ เห็นแล้วครับผมตรงนี้นะครับ คือรังมิ้มนะครับผม มาเดี๋ยวผมพา จะเอารังมิ้มมากินดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามันยังไงครับไป นี่ สวยงามมากครับผมรังมิ้มรังนี้ ไปดูอีกฝั่งครับผม มา แอบนะครับกลัว มาผมจะพาดูฝั่งนี้ อู้ เรียงตัวสวยมากครับนี่ นี่ มิมยักษ์ครับมิมยักษ์ มา เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ตีลังมิม ทีมงานครับ <laughs> มา
นั่นโมปตหอมอยู่เลย
แรกเราต้อง
กัดเลยครับ
เก็บพื้นที่ครับ เพราะว่า ต้องใช้ควันนิดนึงนะครับ เพื่อที่สยบเขา
ไอ้เหี้ย
เขาต้องถางปลาให้พึ่งแตกก่อนไปดิกะ
ใจเย็น
มันเยอะเกินไปมั้ง
เพลงเป็นถัง
ลองเศร้านะ
ไม่ล่องหรอกครับ
หลุมมันตกโต
พอ
หนีมัน
ปิด
มันหนี
มาถางก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ
มันหนี
ลก
กุนเนาะ
มันมีกุ่น หนีฮะ
โอ้ลังแตกหมด บนตัวเมียต่อยหูตัวผู้ต่อยตา
ส่วนใครเฝ้ารัง
กระเทยไตปาก
ลุก เอาแต่แดดตอนนี้
มันจริงนะกัน ก็กินก่อน
กินไปได้เร็วเราจำ
จริงหน่อยนี่นะ
ไปโดนหลัง
มั่วขอเลยเหรอ พุทธ ของพุทธ
เดี๋ยวเราต้อง ออกมาแบบสวยๆงามๆ
เรามาเลยสิ
โอ้ กล้องอยู่ไกลไปก่อน
เต็มหน่อย
แต่กล้องขวา
จะก็ขอ
เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ให้มัน
มันจะต่อตาเลย
เดี๋ยวถอยก่อน
มันต่อตาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันงาม
เคลียร์พื้นที่ให้มันงามๆก่อน
ปัดท่านก็
อืม
หล่นละ
เดี๋ยว
จริง
เอา
โอ้พูดแล้ว
โล่ง
นี่นะครับรังมิ้นโอ้ยแม่นพี่
หอมป่ะ ดมไหมลูก <laughs> ดมแขกเตะ ไม่ใช่แม่ถ้ารถเขาดัง
จะต่อตาเลย
สุดยอด ต่อตา
โอ้ ปิดตาไปแล้วนะน้ำหัวเนี่ย น้ำหัวปิดตาไปแล้ว โอ้พระเจ้า
หมดละ
หมด หมดกินได้
ตอนนี้หมดละ
นางพญาออกไปแล้ว
หมดหมดหมด โอ้
โอ้
หนึ่งหลังเรามาแบ่งกันกิน
ต้องแบ่งกันชิมนะเนี่ยคนเดียวไม่ได้หรอก
<laughs> เดี๋ยวจะหางขัดนะเนี่ย
ครับ
ครับ
ขัดนะ
พด ต้องกำฮะ
เอ๊ะกำเออ
จ้ว
นั่นไง
นั่น โอ้โห
ไป ไปเลย ไป อู้ แม่มันเยอะมากครับผมนี่
โอ้โห
ฝั่งนี้บิดเต็มเลย มา
ยังกองอยู่นั่นอีกครับแม่มันเขี่ยวออกมา
หางปลา เอาเอา
เข้ามากันตามเลยเนาะ
<laughs> เอาเอา เอา ไป
ใจร้อนหน้าห้อน
มา ผม จะเอารังออกก่อนนะ มาพี่
กิน
บ่า
เราต้องเอาไป
แอป
แอปเนาะ แอปไหนฮันมี
สอง
ฮันวะตองอยู่ฮันวะ
หอเหียน่ะ
เสียงอย่างเงี้ยนะ
ตองห่อเหียกันนี่เอฟไปเลย หอมนะ
ไปนั่งเลย นั่งเลย
เออไปข้างนะ
ไปวันนี้ พาสบายๆนะครับ มากลางทุ่งนา ดูน้ำหวานน้ำหวานน้ำหวาน
หอม
นี่ ปิดตาสวยครับผม
หอม ดูถือ
เอาไง
มันจอก
กัดเนาะ
มันยังไม่สุก เดี๋ยวกล้วย ห่อแอสเดี๋ยวนี้
ดูน้ำหวาน
ของจริงต้องกินที่นู่นเท่านั้น ต้องกินใกล้ๆรังหน่อย ต้องไปกินนู่น
มาลองกินใกล้หลังมา มามามา
ขาไม่ลง
นี่จะกินตรงนี้เลยนะครับแม่เขาเกาะตรงนี้นะครับ นี่ น้ำหวานจำครับ เอา แสบคอ
ปัดจะปัดนะ ปัดแล้วมันตายเลยนะ
สุดยอด ตรงนี้มั้ง กระป๋องไปทางนั้น
สปะ
แม่บินเต็มเลยนะครับผม
เจอเรื่องโอ้ จะมดนะ
บ่มด
บ่มดมาได้มาได้
สารขอละ
พอดีเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลนะกินมดเลยนะ ทำ
เยี่ยมเยี่ยม
มีแม่มากินด้วย
กินเดี๋ยวต้องไปแอบก่อน นู่นคันคอนั่น
ไอ้
คันคอกินแล้วคันคอ
ไม่ไหว แสบคอครับ ไม่โดนต่อยแต่ว่าแสบคอ ไป ขอลำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ เมื่อเจออย่างอื่นอะไรติดต่อติดตาม <laughs> จะไปทางไหนทำอะไรไปครับผมไปสวัสดีครับ สั้นๆ